สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาดูวิธีการใช้แอป ThaID ดอท คอม นะครับผมก็เกี่ยวกับ สำนักงานนะครับการลงทะเบียนนะครับกรมการปกครองนะครับ สามารถเอาไปใช้เกี่ยวกับบัตรประชาชนต่างๆนะครับ หรือว่าใครที่ยังลงไม่เป็นนะครับ ผมก็จะดูวิธีการลงลงตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับผมครับ ให้เราเข้าไปในแอป Play Store นะครับ แล้วก็ไป ThaID นะครับ สมมติว่าเราได้มาแบบนี้แล้วปุ๊บให้เรากดนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ให้เราไปติดตั้งนะครับ สมมติว่ากำลังติดตั้งอยู่นะครับผมตอนนี้ อาจจะรอนานหน่อยนิดนึงนะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วครับ ให้เราไปเปิดนะครับ เราจะเห็น ทางการอนุญาตนะครับ ผมต้องอนุญาตก่อนนะครับ ให้เราไปคลิกตรงที่อนุญาตนะครับ เสร็จแล้ว เราก็เห็นหน้าตา ด้านนี้นะครับ ให้เราไปที่ เริ่มต้นการใช้งานนะครับ เราจะเห็นหน้าหน้าตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกต่อไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีกล้องนะครับ การสแกนบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านการสแกนบัตรประชาชนนะครับผมตัวนี้นะครับ หรือว่าการสแกนบาร์โค้ดต่างๆนะครับ ให้เรากดนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปในขณะชันใช้แอปนะครับ จะมีการแจ้งเตือนข้อความต่างๆนะครับ ให้เราต่อไปนะครับ เสร็จหน้านี้แล้วครับ ช่องทางการลงทะเบียนของเราก็คือ เราก็สามารถลงทางลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ หรือว่าลงทะเบียนด้วยตนเองก็ได้ครับ ส่วนผมจะเลือกการลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเห็น ข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆ ให้เราอ่านดูก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ ให้เรายอมรับนะครับ เมื่อเห็นหน้านี้แล้วนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือ ถ่ายรูป หน้าบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สองถ่ายรูปหลังบัตร หลังบัตรประชาชนของเรานะครับ สามถ่ายรูปใบหน้าเรานะครับ สี่ สร้างรหัสแปดหลักนะครับ เพื่อป้องกันการธุรกรรมต่างๆครับ หรือคนที่แอบเอามาใช้บัตรประชาชนของเราต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะล็อกอิน เข้าในแอปนะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับ อ่าเราเห็นหน้าตรงนี้แล้วนะครับผมก็คือบัตร ปรับบัตรให้อยู่ในกรอบในขอบนะครับในกรอบต่างๆนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมก็ใช้เป็นบัตรของผมดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นบัตรของเรานะครับตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ กดยืนยันได้นะครับ ถ่ายรูปหลังบัตรให้เสร็จนะครับกรุณาพลิกบัตรนะครับบัตรประชาชนของเราเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับให้เรากดตกลงก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราถ่ายรูปหลังบัตรเสร็จนะครับให้เรากดนะครับ กดไปที่ยืนยันนะครับด้านขวานะครับ อ่าเสร็จแล้วมันจะเห็น หน้าตาข้อมูลต่างๆนะครับของ ของบัตรประชาชนของเราก็มีบัตรประชาชนว่าเราถูกไหมชื่อเราถูกไหมวันเดือนปีเกิดถูกไหมแล้วก็หลังบัตรนะครับ ถ้าถูกแล้วให้กดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเห็นหน้ากล้องของเรานะครับให้เราถ่ายรูปหน้านะครับผม มานะครับ ให้เรากดยืนยันนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราถ่ายรูปใบหน้าเสร็จนะครับ แล้วก็ให้เราตั้งรหัสนะครับรหัสที่เรา จำได้นะครับผมก็ให้เราตั้งรหัสได้เลยนะครับผม แล้วก็รหัสยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ยืนยันการลงทะเบียนนะครับผม ระบุรหัสครับระบุรหัสครับ หรือว่าเราจะใส่รหัสซ้ำก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใส่ รหัส อื่นก็ได้ครับขอให้จำได้นะครับ อ่าเราเข้ามาหน้าหน้าตรงนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเห็น เกี่ยวกับการสแกนนะครับ สแกนต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็ หน้าบัตรประชาชนของเรานะครับผม ต่อไปก็หน้า เกี่ยวกับการแสดงว่าทางองค์กรส่ง ข้อมูลต่างๆให้เราตรวจดูนะครับว่าการลงทะเบียนลงอะไรนะครับหรือทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้เราดูหน้าหลักนะครับ ก็ก็ตรงมีตรงที่มีประวัตินะครับ เอกสารต่างๆสามารถเราเข้าเข้าไปดูได้นะครับข้อความแจ้งเตือนนะครับ หรือการตั้งค่านะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีถ้าเราจะดูหลังบัตรให้เรากดเลื่อนไปซ้ายครับ กด กด กดครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถดูหลังบัตรได้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง กลับหน้าบัตรนะครับ ผมก็ แล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับการสแกนต่างๆนะครับ หรือว่าทางเว็บไซต์การลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแบบนี้เขาจะลง เขาลงแจ้งไว้นะครับ ก็สามารถเข้าไปยืนยันแอปพลิเคชันได้นะครับ หรือว่ายืนยันทางเว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ ก็สาสามารถพกพาได้สะดวกครับ คนที่ลืมบัตรประชาชน ต่างๆนะครับ หรือไปไหนไปไหนลืมบัตรประชาชน เราก็สามารถใช้แอปตัวนี้แสดงตัวตนของเราได้ด้วยได้ด้วยนะครับ ผมตัวนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ ขอขอบคุณแค่นี้นะครับ ผมวิธีการเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ขอบคุณครับ